โอ้
ก็น่าจะพาเรามาตามโป่งนี่แหละ
ไม่รู้ว่าที่สัตว์ป่าเพียบเลย
ของสัตว์อ่ะ
แต่ว่า ดูดูทางด้วยกัน ก็ถึงมาทางโป่งก็เขามากลางคืนน่ะก็มี
ใช่ใช่มัน
อ่า เรียกว่ามีอะไรต่อมีอะไร เส้นทางก็เหมือนแบบขับรถสบายๆนะพี่ว่าถ้าพวกชอบปั่นจักรยานนี่โอเคเลยนะเนาะ ทางมันแบบ
ก็เห็นคน ไปเอาจักรยานมาด้วยอ่ะ
อ่า ต้นไม้นี่ ขอ ขอเจอกวางเขายาว ของจริงเนี่ย อากาศก็เย็นดีนะ ก็โอเคนะ ข้างล่างมันรอบมันเกือบสี่สิบไม่ทักเท่าไหร่ กทมนี่แบบ ออกไปนี่ กลับมาบ้านนี่ หมาเห่าเลย หมาจำไม่ได้หมาจำไม่ได้ นึกว่าแบบ ไอ้เม็กซิกันเข้ามาในบ้านเนี่ย คือแบบออกไปตัวขาวๆกลับมาตามเพื่อน หมาเห่าเลยอ่ะ
นี่
เหรอ แอลกอฮอล์ไม่เอา ไก่ เดี๋ยวตอนขากลับเรากลับอีกทางปากช่องก็ได้ ออกทางกลาง ก็ ตอนเย็นน่ะยิ่งขับรถมันยังเย็นเลยนะ เย็น อากาศดีเลย อะไรไม่อะไรขอดู ขอเจอช้าง
เจอช้างกับโผ
ก็เห็นเห็นมันมาทั้งฝูงอ่ะ เห็นใครถ่ายมาไม่รู้ว่าในเฟซในเฟซ
ก็ไม่ค่อยมาตรงโผล่
เออ อ๋อก็ มาด้วย จะกังวล เราต้องไปเดินป่ากันสักหน่อย มาแล้วต้องไปเดินป่านี่แต่มาไม่ถึง มีรถตามตูดมาเลยครับ ทางที่มันสวนกันไม่ได้หรอก ต้องมาถ่ายวิดีโอ
ไม่แล้วประเด็นคือเราก็ลงไหลไม่มีที่ไหนทางให้ลง
อ่าเพราะว่า หาเรื่องแซงไม่ แซงไม่ได้หรอกทางมันแคบ นะ ไม่ต้อง เบียดให้แซงนะเลย เข้าทางให้แซง วันนี้เขาไปดู
ไม่พี่ข้างหลังมา
ทางโค้งมองหน้าเรียนแต่ไปแซงไปช้าๆ ยกเว้นว่าถ้าไปถึงทางนั้นปลอดภัยเราก็จะรอ แบบนี้ เห็นไหมรถมันสวนอยู่ตลอดเวลานะมัน แซงไม่ได้หรอก เนี่ยอย่างตรงนี้จะรอได้ จะรอได้เลย เออรถก็ไม่มี วิ่งไปซ้ายเขาก็ได้ มีอยู่เนาะ